สวัสดีครับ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 ทุกคน ขอบตาดำๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ล้าครับทั้งวันแล้ว รอสแกนนิ้วกลับบ้านนะครับ เหลืออีกประมาณ4 นาทีครับ 4 โมงครึ่ง เหลืออีก2 งานครับพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว ตอนเย็นก็จะยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงหน่อยนะครับ เย็นนี้อย่าลืมมา อุดหนุนเสื้อผมนะครับ นี่ครับตรงนี้เฮ้ย จะจบแล้วอ่ะ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว อยากเดินดูโรงเรียนไหมครับเดี๋ยวผมพาเดินดู ตรงนี้ก็จะเป็นเสาธงนะครับ หน้าเวทีเสาธงโรงเรียนนะครับ ตอนผมมาครั้งแรกอะผมได้แสดงตรงนี้แหละครับ เย็น ยังหล่อมากเลยเฮ้ย นี่แหละครับ ตอนมาครั้งแรกฟอร์ดก็แสดงตรงนี้เลยครับ แต่ว่าจะจบแล้วเนี่ย เหลืออีกเดือนกว่าเอง ยินดีด้วยจะจบแล้วโอ้ยแต่ฟอร์ดยังรู้สึกแบบ เคว้งเคว้งอยู่เลยอะฟอร์ดจะจบแล้วอะ ยังไม่พร้อมเลย เดี๋ยวหานั่งไลฟ์สดแถวนี้ดีกว่า ระหว่างรอเวลา ตรงนี้วิวดี สีสวย สอบใบประกอบตอนไหนคะไม่สอบแล้วครับ ผมจะเป็นนักธุรกิจ100 ล้านครับ <laughs> ผมจะเป็นนักธุรกิจ100 ล้านละ ช่วงนี้หน้าตาสดใสออร่ามาเต็ม เฮ้ยเหมือนอยู่ feel แบบต่างตปทเหมือนกันเนาะวันนี้อย่าลืมมา ออนอเสื้อนะครับ อุดหนุนนะครับ ผู้หยีบอกว่า ครูฟอร์ด ไม่ทำงานจริงหรือเปล่าคะฟอร์ดทำแล้ว แต่ว่าฟอร์ดทำงานยังไม่เสร็จ ต้องให้จัมโบ้ช่วยแบก บอกให้จัมโบ้ช่วยแบกครับ รักผู้บ่าวบุรีรัมย์เฮ้ย เจ้าของสวนทุเรียน เศร้าจัง จะจบแล้วอะ รักน้องฟอร์ดกับพี่แพรนี่นะคะ แพรรี่ครับ ไม่ใช่แพรนี่ ฟอร์ดจะไปตัด skinhead แล้วนะทุกคน จะตัดทรงเดียวกันกับพี่แพรรี่ละ ทรงนี้รู้สึกว่าแบบ ขี้เกียจดูแลอะ มีรักเธออยู่ ดูแลไม่ได้ เอะอะก็จะไปแต่จันทร์หรือเปล่าคะ <laughs> เอะอะก็จะไปแต่ จันทบุรี หล่อจังน้องบ่าว อย่าตัดเลยทรงนี้หล่อแล้ว จริงๆฟอร์ดชอบทำอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบ ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบอะไรที่มันแบบ เท่ๆดีอ่ะเฮ้ยฟอร์ดตัดทรงนั้นก็เท่อีกแบบหนึ่งนะ ติดตามน้องกับคุณแพรมานานแล้วค่ะตั้งแต่ตอนไหนอะแน่จริงก็บอกมาครับถ้าติดตามมานานแล้วตั้งแต่ตอนไหนอะ มีคนแถวบ้านแซวพี่แพรรี่ว่าบุรีรัมย์หนาวมากจริงหนาวจริง แล้วเมื่อเช้าฟอร์ดขี่รถมานะขนลุก
แล้วรูปที่ลงใครซ้อนมอไซค์อ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะใครซ้อนมอไซค์
พี่แพรรี่ เพิ่งเห็นน้องฟอร์ดไลฟ์สดจ้ะโอเคเจอกัน เพิ่งเห็นน้องฟอร์ดไลฟ์สดจ้าน่ารักรอเอ้ย ไม่เห็นทักไม่ทักเจ๊เดี๋ยววีนเดี๋ยวเจ๊วีนทักอยู่นะ โอ้ยไม่มีหรอกคอนเทนต์อะไม่มี พูดจริงๆ น้องฟอร์ดไม่มาไลฟ์หลายวันดูเจ๊แพรรี่มาราธอนมากเฮ้ยเนี่ยฟอร์ดจะมาบ่อยๆแล้ว ส่งหัวใจใจอ่อนแอและบ่แพ้นางแพ้ความงามของนาง ที่ย้อนมาจากหัวใจ